OPPO Reno ห้า Pro Plus โทรศัพท์มือถือเรือธงสเปคแรงเตรียมเปิดตัววันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีนี้ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดหกห้า หน้าจอ OLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ ทำไม Xiaomi Mi สิบ ที Pro ถึงเป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่คุ้มค่าที่สุด จากผลโหวตของ TMC Poll สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Walking along, humming our song, oh my.
หลังจากที่มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง OPPO Reno ห้า และ Reno ห้า Pro ไปนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วรุ่นท็อปอย่าง Reno ห้า Pro Plus ล่ะ หายไปไหน ล่าสุด Oppo ก็ออกมาไขข้อข้องใจเป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าตัว Reno ห้า Pro Plus เนี่ยจะเปิดตัวตั้งหากวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ Digital Chat Station นักปล่อยข่าวหลุดชื่อดังนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ว่า OPPO Reno ห้า Pro Plus ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงตัวใหม่ จะมาพร้อมกับอดีตชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Snapdragon แปดหกห้า ที่ตกรุ่นเพราะว่า Snapdragon แปดแปดแปด ใกล้จะออกมาแล้วนั่นเองโดย Reno ห้า Pro Plus เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED แบบโค้งขนาด หกจุดห้าห้า นิ้วที่รองรับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ บนความละเอียด Full เอช ดี Plus ส่วนกล้องหลังของ OPPO Reno ห้า Pro Plus จะมาพร้อมกันถึง สี่ ตัวนะครับ ซึ่งกล้องเลนส์หลักเนี่ยจะใช้เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นะครับ ตัวใหม่จาก Sony เลยพร้อมกับความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ประกบคู่กับกล้อง Ultra Wide สิบหก ล้านพิกเซล และ Telephoto สิบสาม ล้านพิกเซลครับ และยังมีกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลด้วย ส่วนกล้องหน้าจะเป็นการเจาะรูไว้บนหน้าจอนะครับ ที่มุมซ้ายความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ และสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปตัวนี้ยังมีความจุของแบตเตอรี่เนี่ยถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ด้วย ซึ่งมากกว่าเพื่อนซีรีส์ร่วมกันนะครับ อย่าง Reno ห้า และ Reno ห้า Pro และยังรองรับการชาร์จที่เร็วอย่าง SuperVOOC สองจุดศูนย์ ชาร์จแบตเตอรี่ได้ไวสุดๆเลยครับ ด้วยความแรงที่ หกสิบห้า วัตต์รองรับการใช้งาน ห้าจี เจ้าตัว OPPO Reno ห้า Pro Plus โดยมีน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัมครับ นอกจากนี้ OPPO Reno ห้า Pro Plus อาจจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ ที่ทำให้ฝาหลังสามารถเปลี่ยนสีได้ ขณะชาร์จแบตเตอรี่ ที่เรียกว่า Electrochromic หรือว่า Color Shifting Electrochromic ซึ่ง OnePlus เคยทำการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ และเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนสีนะครับทำให้ฝาหลังเนี่ยสามารถควบคุมปริมาณของแสงที่เข้ามาตกกระทบกระจกได้ โดยอาจจะเป็นการเปลี่ยนสีให้กับกระจกหลังจากแบบทึบกลายเป็นแบบใส แล้วก็จะมีการกระจายกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เห็นแบบเต็มตานะว่าเป็นยังไง ก็ได้เห็นแต่ตัว OPPO Reno ห้า และ Reno ห้า Pro ก่อนนะครับ เพื่อนร่วมซีรีส์ของเขา ยังไงก็ต้องรอวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ เราจะได้เห็นแล้วล่ะว่าเทคโนโลยีฝาหลังที่มีการเปลี่ยนสีได้ตามที่เขาคุยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงเกี่ยวกับ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับเราได้ทำการเปิดโหวตนะครับถึงโทรศัพท์มือถือ ห้าจี ว่ารุ่นไหนเนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากผู้ให้ข้อมูลหลายๆคนนะครับ ได้บ่งบอกว่า Xiaomi Mi สิบ ที Pro เนี่ยเรียกได้ว่าชนะผลโหวตไปเกือบ หกสิบ คะแนนเลยนะครับในกลุ่มราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยถึงได้รับคะแนนการโหวตที่ล้นหลามมากเลยในช่วงนี้นะครับ อันที่หนึ่งคือในเรื่องของสเปคที่โดดเด่นครับ สเปคเขาเด่นเกินราคาจริง เพราะว่าตัว Mi สิบ ที Pro รุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตเรือธงอย่าง Snapdragon แปดหกห้า Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในเรื่องของหน้าจอ แรมก็ให้มาเยอะ ROM ก็ให้มามากนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แถมยังชาร์จก็เร็วด้วย ซึ่งราคาก็น่าสนใจด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอนะครับ ในเรื่องของกล้องก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เรื่องที่สองคือมี ROM ให้โมเล่นได้เยอะนะครับ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ได้รับความนิยมสูง เนื่องจากว่าการที่ฮาร์ดแวร์และระบบของสมาร์ทโฟน Xiaomi เอื้อให้ผู้ใช้งานเนี่ยเข้าไปปรับแต่งในเชิงลึกได้ง่าย ถูกใจสายโมนะครับ ชอบตัดแต่งระบบต่างๆ แปลงต่างๆ ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เข้าไปปรับแก้ไขได้ อันนี้ก็สายเทคนิคต่างๆก็ชอบ อันที่สามก็คือมีสังคมผู้ใช้ที่เหนียวแน่นครับ การสร้าง community กลุ่มผู้ใช้เป็นกลยุทธ์ของ Xiaomi ที่ทำเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะครับ ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงด้วยนะครับ เนื่องจากมีผู้ใช้ Xiaomi ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รู้จักกันเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์แบบปากต่อปาก ทำให้ผู้ใช้ Xiaomi เนี่ยมีมากขึ้นในประเทศไทยครับ อันที่สี่คือแคมเปญการตลาดกระชากใจเนาะ อันนี้ก็น่าสนใจแหละ เพราะว่าของแถมก็น่าสนใจไม่น้อยเลย ยกเอา Nintendo Switch มาเป็นของแถมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ซื้อในช่วงแรกๆ ยังไม่พอยังมีในเรื่องของ Pro Pre-Order แถมมีแบนห้า มี ที วี Stick รวมถึง Netflix ฟรี หก เดือน นู่นนี่นั่นนะครับ คือของแถมเขาเยอะจริงๆ ในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากจริงๆด้วย ถ้าพูดถึง Huawei พี สี่สิบ อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่คุ้มไม่แพ้กัน ในเวลานี้ยังมีสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่พอจะต่อกรกับ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ได้ ในด้านของความคุ้มค่าเนาะ เนื่องจากว่า Huawei พี สี่สิบ เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงสุดพรีเมียมที่ตอนนี้เนี่ยลดราคาเหลือเพียงราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น แต่สเปคเนี่ยจัดเต็มไม่แพ้ Mi สิบ ที Pro เลยนะครับ พอชิปเซ็ตเป็น Kirin เก้าเก้าศูนย์ ห้าจี ที่แรงสูสีกับ Snapdragon แปดหกห้า ด้วย และยังมีกล้องหลังที่พัฒนาโดย Leica หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี สีสันที่สดใสแบบจัดเต็มกว่า แต่ติดอย่างเดียวแหละ เนื่องจากเขาไม่มี Google Mobile Service นั่นเอง ทำให้ไม่สามารถใช้งาน Gmail Play Store Map ต่างๆของ Google ได้นะครับ ก็นี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่พิจารณาว่ามันอาจจะใช้ยากกว่า Mi สิบ ที Pro ไปหน่อย แต่ในเรื่องของคุณภาพของกล้อง หน้าจอ อาจจะเหนือกว่าเหมือนกันเนาะ ก็เอาไว้ประกอบพิจารณานะครับเผื่อใครกำลังมองหาโทรศัพท์มือถือไว้ซื้ออยู่ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและคลิปเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย